ตามล่าหา Rooney Vieira และโมฮัมเหม็ด Salah มาดูกันวันนี้ใครจะเข้าทีมเราพร้อมแล้ว ลุยครับ ปีใหม่ทั้งทีเอาหน่อยไว้ทุกคนวันนี้ขอสัก ร้อยสิบห้า นะครับ เปิดไปก่อนเลย สามพัน เพชร เราจะซูวีเปิดฮะ เราจะไม่ซูวีบ่อยเผื่อบางคนรำคาญซูวี ศูนย์จุดห้า แสงไป มา เฮ้ย เดนมาร์กเหรอ ซี เอ็ม โอ้ยใครวะเนี่ย แดมสการ์ดถือว่าได้ป่าวะทุกคน จัดไป หนึ่งพัน ครับทุกคนมา ลุย ไปครับ เลเซ ศูนย์จุดห้า แสงและซูวีฝรั่งเศส เอส ที เหรอ โอ้โห มาเตต้า หนึ่งร้อยสิบสอง นี่ ถือว่ายังได้อยู่ โอเค ตัวใหญ่นะ Let's go! มาต่อกันที่ สามหมื่น ครับ จัดไป ลุย เฮ้ย เอ็กซ์ พี ขึ้นว่ะ มาได้ใครเอ่ย ได้ใครเอ่ย ไหนดูซิเฮ้ย ลืมซูวี แต่ไม่เป็นไรนะฮะ ฝรั่งเศส เอส ที อีกแล้วเหรอ อย่าให้มีครั้งที่สาม
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
มาเตต้ากับโอไลลี่ มา สองพัน นะ จัดไป รอบนี้ขอซูวีงามๆนะฮะ ปึ๊บ ศูนย์จุดห้า แสง ซูวี มา ฝรั่งเศส เอส ที โอ้อย่าให้มีครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ห้าร้อยแล้วกันมา สวย มา ฝรั่งเศส เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วเปล่าครั้งที่ห้านี่ไม่ควร ไป ขอตัวอื่นบ้าง มาเตต้าเองรักพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ ซุย